ขำอะไร อยู่นี่นะ อยู่นี่นะ ขีดตัวเองมันเป็นรอย ไม่ขีดตัวเองมันเป็นรอย มันเป็นรอย มันเป็นรอย ไม่ขีดตัวเองมันเป็นรอย มันเป็นรอย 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 ไม่ขีดตัวเองมันเป็นรอย มันเป็นรอย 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 มันเป็นรอย